สนุกสนานมาแล้วสองคู่นะครับคู่ที่สามของการถ่ายทอดคู่นี้คุณอนุชาวัชระตังคะ นายสนามได้ประกบ สมศรีเล็กศิษย์พ่อพรหมเมธกับโชคทวีชอการช่าง สมศรีเล็ก ศิษย์พ่อพรหมเมธหรือสบุรพานั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงชื่อจริงชื่อสมหวังบุญทาอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนนครสวรรค์นะครับชกมวยมาแล้วหกสิบครั้งครับชนะสี่สิบครั้งแพ้ยี่สิบครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนทองใบน้อยสอสิริมาที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ผู้จัดการก็คือคุณก้องหรือจินดาพุ่มโพ ผู้ฝึกสอนคือประเสริฐสายพานทอง สำหรับฝ่ายน้ำเงินนั้น โชคทวีชอการช่างน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์อายุยี่สิบสามปี ชื่อจริงชื่อทวีโชค มโนมนัส เป็นชาวกรุงเทพนะครับอยู่กทมนี่แหละครับ ชกมวยมาก็เจ็ดสิบครั้งชนะมาแล้วห้าสิบห้าครั้ง แพ้สิบห้าครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนบุญนำสจารุณีที่ราชดำเนิน ชกสากลแพ้น็อกศักดิ์ชัยเกียรติสนธยา ยกที่เจ็ดที่ราชดำเนินครับ ผู้จัดการและผู้ฝึกสอนคือเม้งสิทธิ์เสยฮะเชิญคุณ สืบพงศ์ครับ
ยกที่หนึ่งนะครับระหว่างสมศรีเล็กศิษย์พ่อพรหมเมศน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เป็นฝ่ายแดงนะครับ กับโชคทวีชอการช่างน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นฝ่ายน้ำเงิน กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีกรรมการสนธยาพันแสง กรรมการให้คะแนนสองท่านกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมและกรรมการสมหมายชูทอง วันพิสมศรีเล็กนะครับพยายามถีบสกัดไว้ สมศรีเล็กเป็นฝ่ายแดงนะครับมีแถบ ที่ขอบกางเกงทั้งสองข้างเลยนะครับสมศรีเล็กศิษย์พ่อพรหมเมศพยายามถีบสกัดไว้ที่หน้าท้อง ออกอาวุธได้รุนแรงนะครับทั้งคู่เป็นมวยถนัดขวากัดเอาซ้ายออก โชคทวีเตะซ้ายเตะขวานะครับประสานแข้งกันกลางอากาศ ยกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมโชคทวีถีบซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวา โชคทวีจะเข้าไปต่อยหมัดนะครับจะเผด็จศึกด้วยหมัด สมศรีเล็กเตะซ้ายสูงนะครับถูกที่โหนกแก้มไปปลายเท้านะครับ ยังไม่มีอะไรสมศรีเล็กแย็บซ้าย สมศรีเล็กขยับจะถีบถีบซ้ายขนาดท้อง ถูก โชคทวีต่อยขวาสมศรีเล็กถีบซ้ายสกัดไว้ โชคทวีถีบซ้ายยันไว้ โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาตีศอกขวาเข้า ยังรวดเร็วเลยนะครับต่อยซ้ายต่อยขวาหมดยกที่หนึ่ง
คุณแคล้วธนิกุลประธานคณะกรรมการบริหารเวทีสำโรง ก็บอกว่าจะทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังโปรโมเตอร์ทั่วประเทศ ถ้าหากมวยของคณะใดหรือนักมวยคนใดชกไม่สมศักดิ์ศรีเป็นมวยล้มจะห้ามจัดขึ้นชกจะขอร้องไปยังเวทีต่างๆนะครับจากคุณแคล้วธนิกุลที่ได้มีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณสืบพงษ์เชิญครับ
ยกที่สองนะครับท่านผู้ชมสมศรีเล็กฝ่ายแดงโชคทวีชอกระช่างฝ่ายน้ำเงินโชคพยายามโชคทวีพยายามต่อยซ้ายต่อยขวา เดินเข้าหาแล้วครับโชคทวีชอการช่างเดินเข้าหาถูกสมศรีเล็กถีบซ้ายสกัดไว้ คู่ประกบเข่าวงในโชคทวีตีเข่าขวา โชคทวีตั้งลงไปแล้วล้มลงไปเลย ลุกขึ้นมาชกกันต่อไปได้ โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวา โชคทวีถีบซ้าย โชคทวีถีบซ้ายเข้าที่หน้าท้องนะครับ ถูกสมศรีเล็กเตะซ้ายสูงเข้าที่โหนกแก้ม สมสมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าลำตัว โชคทวีต่อยซ้ายผิด ถูกสมศรีเล็กเตะขวาพลาดไป
ผู้ชมเต็มสนามชอบใจครับ
อาวุธ อาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับสมศรีเล็กแยบซ้ายเตะซ้ายถีบซ้ายสกัดไว้ โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวา
สมใจมาแล้วสองคู่ครับคู่ที่สามก็มันอีกครับท่านผู้ชมดูสิครับ
โชคทวีพยายามต่อยขวา เดินเข้าหาต่อยขวาต่อยซ้าย
โอ้
เข้าที่ใบหน้าสมศรีเล็ก สมศรีเล็กถีบซ้ายสกัดไว้สองครั้งซ้อน โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวา หน้าสั่นไปเลยครับสมศรีเล็กสมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กเตะซ้ายเตะซ้ายสูงถูกโชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาพลาดไป
มวยหมัดกับมวยเตะครับมันครับ
สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กเตะซ้ายโชคทวีต่อยขวาเข้าลำตัว สมศรีเล็กเดินเข่าขวา สมศรีเล็กถีบซ้าย ถูกโชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวา สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กตีศอกซ้าย โชคทวีตีเข่าขวาประกบเข่าวงในกันแล้วโชคทวีตีเข่าขวาตีเข่าขวากรรมการเข้าแยก โชคทวีเดินเข้าหานะครับ ถูกสมศรีเล็กเตะซ้ายสูงสมศรีเล็กเตะซ้ายสมศรีเล็กเตะซ้าย โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาพลาดไป โชคทวีเดินเข้าหานะครับเตะขวาสูงพลาดไป ก้มหลบนะครับโชคทวีก้มหลบ สมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าลำตัว สมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าก้านคอนะครับถูกที่ปลายเท้าหมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมคงไม่ลืมนะครับถ้าหากว่าน็อกกันด้วยการเตะก้านคอนี่หนึ่งหมื่นบาทแอนตาซินจ่ายครับอยากจะจ่ายและเกินนะไม่มีไม่ไม่ลงกันสักทีระหว่างมวยหมัดกับมวยเตะครับยกที่สามเชิญครับ
สมศรีเล็กนะครับฝ่ายแดงโชคทวีชอกันช่างฝ่ายน้ำเงินโชคทวีพยายามเดินเข้าหายกที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมสมศรีเล็กเตะซ้ายยันจังเข้าลำตัวประกบเข่าในกันแล้ว โชคทวีตีเข่าซ้ายเบาๆ ปล้ำสมศรีเล็กทุ่มลงไปเลยนะครับ การให้ชกกันต่อไปได้ สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กถีบขวายันไว้ถูกโชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวา สมศรีเล็กเตะซ้ายสมศรีเล็กเตะซ้ายสูง ถูกโชคทวีต่อยขวาตีเข่าขวา กรรมการเตือนนะครับห้ามแจกเชือก ทั้งคู่กำลังประกบเข่าวงในนะครับทำอะไรไม่ถนัดกรรมการสนธยามาแสงแยกออกไป โชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวาถูกสมศรีเตะซ้ายผ่านหน้าไป สมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าลำตัว สมศรีเล็กถีบซ้ายยันไว้ต่อยโชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาพลาดไป ประกบเข่าวงในกันแล้ว เห็นกรรมการเห็นทำอะไรไม่ได้นะครับแยกออกไป โชคทวีเดินเข้าหา สมศรีเล็กเตะซ้ายสูงโชคทวีต่อยขวาพลาดไปสมศรีเล็กเตะตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย อาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับท่านผู้ชม สมศรีเล็กถีบหน้านะครับ โชคทวีต่อยขวาต่อยซ้ายสมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าลำตัว โชคทวีเดินเข้าหา สมศรีเล็กถีบขวายันไว้ โชคทวีเตะขวา สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง โชคทวีต่อยต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย ประกบเข่าวงในกันนะครับท่านผู้ชม โชคทวีตีเข่าซ้าย เชือกกรรมการสัญญาแยกออกไป สมศรีเล็กเตะซ้ายสูงนะครับตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย หันหลังให้นะครับโชคทวีหันหลังให้กรรมการแยกออกไปชกกันใหม่แล้ว สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายก็ลำตัว เตะซ้ายสูง ก้านคอนะครับ ถูกสมศรีเล็ก โชคทวีตีเข่าขวาตีเข่าขวาโชคทวีตีเข่าซ้าย เกาะเชือกกรรมการแยกออกไป ดูเดือดดีนะครับท่านผู้ชม
ยังไม่หมดแรง
โชคทวีติดไปขวานะครับพลาดไป ไปขวาไปซ้ายโชคทวีเดินเข้าหา สมศรีเล็กเตะซ้ายสูงสมศรีเล็กเตะซ้ายหมดยกที่สาม
ท่านผู้ชมครับเวลามวยมันๆผมเชียร์เต็มที่นี่แฟนเพื่อนฝูงบอกว่าดำรงเป็นซาดิสนะครับไม่ได้เป็นซาดิสแล้วครับมวยไทยมันๆแล้วเราก็ต้องเชียร์กันให้เต็มที่สมศักดิ์ศรีครับเริ่มแล้วครับยกที่สี่
ยกที่สี่นะครับสมศรีเล็กศิษย์พ่อพระเมธฝ่ายแดงโชคทวีชอกันช่างฝ่ายน้ำเงินทั้งคู่กำลังประกบเข่าวงในกันอยู่นะครับ โชคทวีทุ่มสมศรีเล็กล้มลงไปกรรมการช้อนหัวไว้ได้ให้ชกกันต่อไป สมศรีเล็กเตะซ้ายสูงถูกโชคทวีต่อยขวา สมศรีเล็กต่อยตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าขวา ทั้งคู่ประกบเข่าวงในกันนะครับสมศรีเล็กตีเข่าขวาตีเข่าขวา สมศรีเล็กตีเข่า โชคทวีตีเข่าซ้ายกรรมการเห็นทำอะไรไม่ถนัดนะครับแยกออกมา โชคทวีเดินเข้าหานะครับ สมศรีเล็กตีเข่าซ้ายเข้าลำตัวอย่างจังทั้งคู่ประกบไข่วงในกันอีกแล้ว ต่างคนต่างตีเข่าขวานะครับโชคทวีตีเข่าขวา กรรมการเห็นเกาะเชือกแยกออกไป
ยกที่สี่ครับ
ยก ยกที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชม สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง
เสียว ก้านคอ
สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายเข้าทรวงอก โชคทวีตีเข่าขวาสมศรีเล็กตีเข่าซ้าย โชคทวีตีเข่าซ้ายสมศรีเล็กตีเข่าซ้ายทั้งคู่แลกเข่ากันนะครับ กรรมการเห็นติดเชือกนะครับแยกออกไป โชคทวีเดินพังอกหัวเข้าหาเลยนะครับต่อยซ้ายถูกสมศรีเล็กตีเข่าซ้าย สมศรีเล็กตีเข่าขวา โชคทวีตีเข่าขวา โชคทวีปล้ำล้มลงไปนะครับโชคทวี
นักมวยทั้งคู่นี้นะครับ คุณอนุชาบอกว่าจะจัดให้เจอกันอีกครับเจอกับ
สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง
นักมวยอื่นๆต่อไปอีก
ถีบเข้ายอดหน้าอีกแล้วครับสมศรีเล็กถีบยอดหน้าโชคทวีโชคทวีสวิงซ้าย
โอ้โห เจ็บ ยังกระปรี้กระเป๋าอยู่นะครับสี่ยกแล้ว
สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายก็ ตีเข่าซ้ายโชคทวีตีเข่าซ้าย กรรมการให้แยกออกไป
ถีบยอดหน้ากันหลายหนแล้วนะครับ เดินเข้าหา
โชคทวีต่อยขวาเข้าที่หน้าผาก เดินเข้าหานะครับโชคทวี ถูกสมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายโยนเข่าซ้ายโชคทวีตีเข่าขวา กรรมการสนธยาแยกออกไป สมศรีถีบซ้ายพลาดไป โชคทวีสวิงซ้ายเข้าที่กกหูสูบสมศรีเล็กเตะซ้ายสูงสมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายเข้าลำตัวอย่างจังทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สมศรีเล็กปล้ำโชคทวีอยู่ข้างล่างนะครับปล้ำล้มลงไป ทันกันนะครับท่านผู้ชมคู่นี้
สมศักดิ์ศรีมวยไทยแล้วครับโอ้โห
สมศรีเล็กถีบเข้าที่หน้าหมดยกที่สี่
ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งสามคู่นี้นะครับจัดว่าเป็นคู่เอกได้ทุกคู่เลยครับเพราะฉะนั้นคู่เอกจะเป็นคู่ไหนเนี่ยผมว่าจบรายการแล้วผู้ชมทางบ้านคงจะบอกได้ว่าคู่โน้นคู่นี้เป็นคู่เอกนะครับเราถือว่ามวยคู่ที่ต่อยมันที่สุดเป็นคู่เอกครับบางทีคู่เอกต่อยไม่สมศักดิ์ศรีก็มีเราก็เสียใจแต่คู่ไหนต่อยเยี่ยมท่านตัดสินใจเอาเองแล้วกันครับว่าคู่ไหนควรเป็นคู่เอกโอ้โห
ยกที่ห้าแล้วนะครับท่านผู้ชมสมศรีเล็กเตะซ้ายสูงนะครับเมื่อกี้ถูกโชคทวีรัวหมัดซ้ายหมัดขวานะครับ สมศรีเล็กต้องถอยฉากไปตรงนี้สมศรีเล็กเตะซ้าย ประกับประกบเข่าวงในกันแล้วนะครับ
ยกนี้ยกที่ห้าครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม
ยัง กระปรี้กระเปร่าอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ
สมศรีเล็กศิษย์พ่อพรหมเมศฝ่ายแดงโชคทวีชอกันช่างฝ่ายน้ำเงินนะครับ สมศรีเล็กพยายาม โชคทวีนะครับพยายามประกบเข่าวงใน โชคทวีเดินเข้าหา ถูกสมศรีเล็กเตะซ้ายสมศรีเล็กโยนเข่าซ้าย ประกบเข่าวงในกันแล้วสมศรีเล็กเตะเข่าขวากรรมการแยกออกไป โชคทวีเดินเข้าหาครับ สมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าที่ต้นแขน โชคทวีพยายามจะต่อยนะครับไม่ถนัด ถูกสมศรีเล็กถีบซ้ายยันเข้าไปที่หน้าท้อง โชคทวีเตะขวาผ่านหน้าไปนะครับถูกสมศรีเล็กเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายเข้าลำตัวอย่างจัง สมศรีเล็กตีเข่าซ้ายโชคทวีตีเข่าซ้าย กรรมการเห็นทำอะไรไม่ถนัดนะครับแยกออกไป ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมโชคทวีเดินเข้าหาต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัว ตีเข่าซ้าย สมศรีเล็กถีบซ้ายยันไว้ที่หน้าอก ตีกลองเชิดแล้วนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
สมศรีเล็กมาจากนครสวรรค์นะครับโชคทวีก็ชาวกทมนี่เอง
สมศรีเล็กเตะซ้ายขณะที่โชคทวีหมุนตัวนะครับเตะพลาดหมุนตัว โชคทวีเดินเข้าหาอยู่ตลอด พยายามจะต่อยขวานะครับ พลาดไปสมศรีเล็กหลบ สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายโชคทวีต่อยซ้ายต่อยขวาพลาดไปอีก โชคทวีต่อยขวาพลาดไปอีกแล้วครับ สมศรีเล็กเตะซ้ายหมายก้านคอนะครับติดที่นวม สมศรีเล็กเตะซ้ายสูง สมศรีเล็กโยนเข่าซ้ายเข้าลำตัวโชคทวีต่อยขวาเข้าที่ลำตัวเช่นกัน หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย กรรมการสนธยามพันแสงนะครับ รวบรวมคะแนน จากกรรมการให้คะแนนทั้งสองท่าน
ใครแพ้ชนะไม่สำคัญครับเราขอยกย่องทั้งคู่ครับ
แล้วชูมือให้ สมศรีเล็กศิษย์พ่อพรหมเมศนะครับฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
แต่เราขอยกย่องทั้งคู่เลยนะครับคงจะได้พบอีกครับเชิญกลับไป
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี